โครงการนวัตกรรมท้องถิ่น เทศบาลตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลบ้านหลวง นวัตกรรมด้านสุขภาพ ในชื่อ กองทุนหลักประกันสุขภาพ สามร้อยหกสิบเจ็ด องศา เทศบาลตำบลบ้านหลวงได้เข้าร่วมงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ภายหลังจากนั้นเพียง หนึ่ง ปี ก็ได้รับการประเมินจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพ เขตหนึ่งเชียงใหม่ ให้เป็นกองทุนระดับ เอ บวก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งประเมินโดยทีมตรวจควายอำเภอ การประเมินตนเอง การประเมินจากเขต ก็มีคะแนนประเมินระดับ เอ บวก และเป็นศูนย์การเรียนรู้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการประเมินจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า ร่วมกับ สปสช เขตหนึ่ง ให้เป็นกองทุนต้นแบบที่มีการบริหารจัดการที่ดีเด่นระดับจังหวัด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็เป็นกองทุนต้นแบบในการขับเคลื่อนงาน การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยผ่านศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุและคนพิการ ประกอบกับการประเมินผลงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลบ้านหลวง ก็ได้รับการประเมินให้เป็นกองทุนด้านการบริหารจัดการดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลงานปี หกหนึ่ง ประเมินผลเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถิติการรับคณะศึกษาดูงาน ฟังบรรยาย ช่วงระยะที่หนึ่ง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด คณะ ช่วงระยะที่สอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบห้า คณะ รวม แปดสิบสอง คณะ จากการทำงานกองทุนอย่างมีประสิทธิภาพ และการเป็นกองทุนต้นแบบ ตลอดทั้งมีการจัดการองค์ความรู้ในงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ จึงส่งผลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานมาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยน ฟังบรรยายจำนวนมากมายหลายสิบคณะ จึงเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพที่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานมาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากที่สุดของประเทศไทย ข้อกฎหมาย พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา สี่สิบเจ็ด บัญญัติว่าเพื่อสร้างหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้กับบุคคลในพื้นที่ โดยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม ตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ให้คณะกรรมการสนับสนุน และประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำหนดหลักเกณฑ์เพื่อให้องค์กรดังกล่าวเป็นผู้ดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่โดยให้ได้รับค่าใช้จ่ายจากกองทุน ตามผังภาพที่แสดง จะเห็นถึงความสำคัญของมาตรา สี่สิบเจ็ด เป็นบ่อกเกิดพื้นฐานของประกาศฉบับต่างๆ หลักเกณฑ์ปฏิบัติการทำงานของกองทุน และงานการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงหรือ Long Term Care ตามความพร้อม ความเหมาะสม ประสานกับภาคีเครือข่ายสุขภาพ เพื่อสร้างสุขภาพที่ดี แก่ประชาชนในท้องถิ่น หรือพื้นที่ นวัตกรรม กองทุนหลักประกันสุขภาพ สามร้อยหกสิบเจ็ด องศา หากเปรียบการทำงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ เป็นเสมือนองศาของวงกลม หากทำครบถ้วนตามขั้นตอน จนถึงมีการเบิกจ่ายงบประมาณ ตลอดทั้งการประเมินผล ก็ถือเสมือนหนึ่งว่าทำงานครบถ้วนเป็นวงรอบวงกลม หรือ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นงานประจำที่ต้องทำต่อเนื่องทุกๆปี แต่กองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลบ้านหลวง มีการพัฒนางานประจำให้เป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา จนสามารถก้าวเป็นต้นแบบแห่งการเรียนรู้ กระจายงบประมาณสู่ประชาชนได้อย่างทั่วถึง มีประสิทธิภาพและมีประเด็นที่ก้าวหน้าแตกต่างกับกองทุนอื่นๆ อยู่ เจ็ด ประการหรือ เจ็ด องศา ความโดดเด่นแตกต่างอย่างก้าวหน้า เจ็ด องศา เจ็ด ประการ มีดังนี้ หนึ่ง การสร้างความเป็นเจ้าของของประชาชน หรือ Ownership ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในสัดส่วน งบประมาณมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หมวดรายจ่ายงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ แบ่งได้ ห้า หมวดรายจ่าย ประเภทที่ หนึ่ง ให้สถานบริการ หน่วยบริการ หน่วยงานสาธารณสุข ประเภทที่สอง ภาคประชาชน และหน่วยงานอื่นๆ ประเภทที่สาม ให้ศูนย์เด็กเล็ก และศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการ ร้อยละ สิบห้า ขึ้นไป ประเภทที่สี่ รายจ่ายเพื่อสนับสนุนการบริหาร หรือการพัฒนากองทุนให้มีประสิทธิภาพ วงเงินไม่เกิน ร้อยละ สิบห้ ประเภทที่ห้า กรณีเกิดโรคระบาดหรือภัยพิบัติในพื้นที่ จะเห็นได้ว่าสัดส่วนงบประมาณภาคประชาชนได้รับไปมากที่สุดคือไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบ เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญ สนับสนุนการดำเนินงานสุขภาพชุมชน แก้ไขปัญหาสาธารณสุขในชุมชน ด้วยภูมิปัญญาและพลังความร่วมมือของประชาชน สร้างให้กองทุนเป็นส่วนหนึ่งของภาคประชาชน สอง กองทุนไม่มีปัญหาเงินคงเหลือ หรือเงินค้างจ่าย เงินค้างท่อน้อย เงินคงเหลือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวน สามหมื่นแปดสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ ปัญหาการดำเนินงานและการบริหารจัดการของประเทศ คือปัญหาเงินค้างท่อ ไม่มีความกล้าเบิกจ่าย ไม่มีการเบิกจ่าย หรืออาจเบิกจ่ายน้อย ประชาชนไม่มีส่วนร่วม มาของงบประมาณไปสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค หรือขาดการประชาสัมพันธ์ หรือเจ้าหน้าที่ขาดองค์ความรู้ ในการขับเคลื่อนงาน ผลลัพธ์ส่งให้ประชาชนขาดโอกาสนำงบประมาณไปดูแลสุขภาพ กองทุนเทศบาลตำบลบ้านหลวง มีการเบิกจ่ายงบประมาณ ครอบคลุมทุกกลุ่ม เม็ดเงินงบประมาณจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท โครงการ หกสิบแปด โครงการ สาม เป็นกองทุนที่มีการจัดการองค์ความรู้ มีการจัดทำเอกสารครบถ้วนถูกต้อง ได้รับการยอมรับจากเขต สามารถขยายองค์ความรู้ การเป็นวิทยากรบรรยาย การตอบปัญหาทางกลุ่มไลน์ กลุ่มถามตอบงานกองทุน แอล ที ซี และวิทยากรแนะนำเอกสาร แลบแห้ง หรือวิทยากรกลุ่มแนะนำการจัดทำเอกสารที่ถูกต้องของงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ กองทุนมีการจัดทำหลักสูตร การบรรยายให้ความรู้ แก่บุคลากรตนเอง และอปทอื่นๆ ตลอดทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ มีตัวอย่างเอกสารคำสั่ง ประกาศข้อบังคับ ระเบียบ ซึ่งถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศ และบรรจุในเอกสารประกอบการฝึกอบรม วิทยากรพี่เลี้ยง ของสปสชเขตหนึ่ง การตอบปัญหากลุ่มไลน์ เช่น ทีมครูกอ จังหวัดแม่ฮ่องสอน กองทุนตำบลแพร่ กองทุน แอล ที ซี ทีมครูกอ กองทุนจังหวัดลำพูน ทีมครูกอ จังหวัดเชียงใหม่ ทีมครูกอ จังหวัดพะเยา ทีมพี่เลี้ยงเขตหนึ่ง ทีมครูกอ จังหวัดลำปาง และกลุ่มถามตอบปัญหากองทุน แอล ที ซี สมาชิก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คน ตลอดทั้งทีมคณะทำงาน มีโอกาสเป็นวิทยากรกลุ่ม แนะนำจัดทำเอกสาร รองรับการตรวจสอบ หรือเรียกว่า แลบแห้ง สี่ กองทุนที่มีนวัตกรรมซ้อนนวัตกรรม นวัตกรรมธงขาวธงแดงต้านไข้เลือดออกต่อยอดเป็นธงสามสีจากหมู่บ้านตาดมื่นขยายมาบ้านหัวเสือและบ้านน้ำลัด นอกจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ สามร้อยหกสิบเจ็ด องศาเป็นนวัตกรรมแล้วภายในกองทุนยังมีนวัตกรรมซ้อนนวัตกรรมอีกคือธงขาวธงแดงต้านไข้เลือดออกและต่อยอดออกมาเป็นมาตรการธงสามสีต้านไข้เลือดออกโดยใช้สัญลักษณ์ธงเป็นตัวบ่งชี้บ้านปลอดลูกน้ำยุงลายมีการเตือนมีการตรวจลูกน้ำยุงลายอย่างต่อเนื่องและมีการปรับไหมเป็นตัวเงินต่อครัวเรือนหากมีค่าลูกน้ำยุงลายเกินมาตรฐานที่กำหนด ห้า กองทุนที่มีคะแนนการประเมินระดับ เก้าสิบ คะแนนขึ้นไปหรือระดับ เอ บวกเป็นกองทุนที่มีศักยภาพสูงและเป็นศูนย์การเรียนรู้กองทุนถูกประเมินจากเกณฑ์การประเมินสามหมวดคือการบริหารจัดการกองทุนการมีส่วนร่วมผลลัพธ์การดำเนินงาน โดยล่าสุดผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับการประเมินจาก สปสช.เขตหนึ่งเชียงใหม่ ให้เป็นกองทุนที่มีการบริหารจัดการดีเด่น พร้อมกันนั้นได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรร่วมแลกเปลี่ยนห้องย่อยที่สามในหัวข้อท้องถิ่นไทยพร้อมใจดูแลผู้สูงอายุและจะได้ร่วมจัดนิทรรศการบอร์ดวิชาการคลินิกกองทุนในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จะถึงนี้ที่เมืองทองธานีกรุงเทพมหานคร หก เป็นกองทุนต้นแบบของ สปสช.เขตหนึ่งเชียงใหม่โดยเฉพาะเป็นต้นแบบของการจัดการดูแลศูนย์ผู้สูงอายุและคนพิการแบบบริหารโดยอิสระ สำหรับข้อกฎหมายที่กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลบ้านหลวงได้จัดตั้งศูนย์การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและคนพิการนั้น อาศัยหลักเกณฑ์ของประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพเรื่องหลักเกณฑ์การสนับสนุนและส่งเสริมศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเฉพาะข้อ สิบเก้า วรรคท้ายสรุปว่าศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์สำนักงานสปสช.กำหนดในที่นี้คือประกาศฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นโอกาสให้เทศบาลจัดตั้งศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการในรูปแบบศูนย์บริหารโดยอิสระเทศบาลกำกับดูแลเท่าที่จำเป็น เจ็ด กองทุนที่มีอปท.ภาคเหนือทั่วประเทศและหน่วยงานสำคัญมาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนฟังบรรยายมากที่สุดของประเทศไทย กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลบ้านหลวงนับเป็นกองทุนที่มีศักยภาพและเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นต้นแบบการบริหารจัดการมีผลงานเป็นที่ประจักษ์จึงเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมกันของแปดจังหวัดภาคเหนือ ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดแพร่จังหวัดน่านจังหวัดพะเยาและจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดทั้งอปท.ทุกภาคของประเทศไทย กองทุนหลักประกันสุขภาพ สามร้อยหกสิบเจ็ด องศาภายใต้หลักบริหารจัดการที่ดี เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมตามความพร้อมความเหมาะสมและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น กองทุนหลักประกันสุขภาพการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนั้นตอบสนองเป็นอย่างสูงต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและทั้งยังตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี คือการมีสุขภาพดีทั่วหน้าเพราะองค์ความรู้นวัตกรรมที่สามารถถ่ายทอดสู่อปท.เครือข่ายทั่วประเทศนวัตกรรมกองทุนหลักประกันสุขภาพ สามร้อยหกสิบเจ็ด องศาเป็นไปตามหลักการบริหารจัดการที่ดี หก ประการนั่นคือ การบริหารจัดการภายใต้กฎหมายระเบียบประกาศคำสั่งหนังสือสั่งการมีความยึดถือเชื่อมั่นในความถูกต้องดีงามเสียสละอดทนมีวินัยทำงานอย่างตรงไปตรงมาเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสามารถตรวจสอบได้เสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะประชาชนประชาชนมีโอกาสเข้าถึงงบประมาณองค์กรปฏิบัติภาระหน้าที่พร้อมให้บริการมีความรับผิดชอบสามารถปรับปรุงกระบวนการทำงานให้รวดเร็วแก้ไขข้อบกพร่อง ภายใต้งบประมาณและทรัพยากรที่มีอย่างประหยัดและคุ้มค่าโดยมีประชาชนเป็นเป้าหมายหลักในด้านการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน